มันไม่ได้เป็นทั้งเต็มนะคะ มันเป็นแค่เนี่ย ครึ่งเดียวอะ
อ๋อ แล้วใต้ฝ่าเท้ามีไหมครับ
ตรงเนี้ยฝั่งเนี้ยไม่มีแต่ว่าเนี่ย
มีแค่ฝั่งนี้นะครับ
ใช่ค่ะมีแค่ฝั่งเนี้ยแค่นั้น
แล้วตรงเข่าตรงนี้ยังมีปวดอะไรอยู่ไหมครับ
นิดนึง แล้วก็เส้นข้างหลังนี่ข้างนี้โอเคขึ้นเลยคุณหมอ
นิดเดียว ครับผม
แต่ว่าข้างนี้ ตรงนี้นะคะ เนี่ยคุณหมอ
ยังปวดอยู่นะครับ
แต่ว่าดีกว่ารอบที่แล้วมากแล้ว
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับผม
โอ้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยคุณหมอ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ยังมีตึงอยู่ยังปวดอยู่
ครับผม
แต่ฝั่งนี้หายแล้ว
ครับผม
แล้วเวลาที่เราจะพลิกตัวนอนอย่างเงี้ยคุณหมอ คือปวดแต่ว่าน้อยลง
อ๋อพอทนได้ใช่ไหมครับ
ใช่เหมือนเหมือนเราปวดธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนแบบปวดแล้วเราต้องแบบ
ครับผม ครับ
ต้องคอยประคองเข่าอ่ะ
ครับผม
ณตอนนี้ไม่ต้องประคองแล้วคุณหมอ
โอเคครับผมแล้วยังมีปวดร้อนๆอยู่ไหมครับ
ปวดร้อนๆยังมีแค่ตรงเนี้ยตรงเดียวนิดนึง
ยาที่ให้ไว้หมดหรือยังครับ
เออกินได้อีกวันหนึ่ง
โอเคงั้นเดี๋ยวผมให้ยาตัวเดิมเพิ่มเลยนะครับ
ครับ เออเออป้ากินไม่เป็นอันตรายต่อตับไตใช่ไหม
ไม่มีครับผมไม่เป็น
เพราะเห็นเขาบอกว่ากินยาสมุนไพรเยอะๆมันเป็นอะไร
แล้วแต่ตัวครับผม
อ๋อ
บางตัวเนี่ยเอ่อมันจะให้ทานต่อเนื่องไม่ได้ครับผมแล้วถ้าไปฝืนทานต่อเนื่องนั้นจะมีอันตรายต่อตับต่อไตได้ครับผม แต่ว่าถ้าออกโดยแพทย์แผนจีนเนี่ยเอ่อที่ที่โดยตรงเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีอันตรายอะไร
โอเคโอเค
ถ้าไปซื้อตามกินเองเนี่ยอาจจะเจอบางสมุนไพรบางตัวที่มันส่งผลต่อตับได้ครับผมในสมุนไพรพวกนั้นน่ะจะมีอยู่แต่ว่าปกติผมจะให้แบบทานแค่สามวันถึงเจ็ดวัน
อือฮึ
ไม่ทานเกินสองอาทิตย์ครับผมเพราะยามันจะมีเอ่ออันตรายต่อตับไตเล็กน้อยครับผม
อืม
แต่ไอตัวพวกยาบำรุงเข่าพวกอะไรเงี้ยทานนานได้ครับผมไม่มีปัญหาอะไร
โอเค
ปวดตรงบริเวณไหนครับเข่า
เนี่ยตรงเนี้ยเหมือนกันเลยคุณหมอ
ตรงนี้นะครับ
ใช่ แล้วก็อันเนี้ยคุณหมออันเนี้ยถือว่านิ่มยัง ไม่เจ็บ
โอเคครับผม แต่ตรงนี้ยังเจ็บเจ็บตรงนี้อยู่ไหม
ตรงนี้ไม่เจ็บแต่ว่าฝั่งนี้คุณหมอ
ไม่นะครับแต่ว่ามันเป็นฝั่งนี้
เนี่ยเนี่ยตรงเส้นที่คุณหมอจับเนี่ยเนี่ยเจ็บ
อันนี้ ตรงนี้กดเจ็บตึงไหมครับ
ตึงตึงหน่อยหน่อยหนึ่ง
อันนี้แหละครับ
หน่อยหน่อยไม่ไม่ไม่เจ็บแต่ข้างในอันเนี้ยเจ็บ
อันนี้แหละครับเจ็บนะครับ
ค่ะ
อันนี้นะครับ
เนี่ยเจ็บค่ะคุณหมอ
อันนี้นะครับ
เนี่ยค่ะ
กับอันนี้นะครับอันไหนเจ็บกว่ากันครับผม
ค่ะ อันบนค่ะ
อันบนนะครับ ตรงนี้เจ็บไหมครับ
เจ็บค่ะ
เจ็บมากนะครับ
ใช่
เจ็บสุดใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค จะเริ่มฝังเข็มแล้วนะครับ
คุณหมอถ้าอย่างนี้แล้วป้าดีขึ้นก็ไม่จำเป็นต้องฉีดเลย
ใช่ครับผมแต่ว่าต้องออกกำลังกายยืดกล้ามเนื้อต่อเนื่องนะครับ
ป้าก็ทำแบบแบบที่คุณหมอบอกอ่ะ
ครับผมต้องพยายามทำทุกวันนะครับต่อให้หายปวดแล้วก็ยังต้องทำนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องพยายามลดน้ำหนักนิดนึงครับผมเพราะว่าพวกถ้าน้ำหนักอย่างเยอะหัวเข่ามันจะรับน้ำหนักเกินไปครับผม
โหตอนกลางคืนท้องร้องมากคุณหมอ
ครับผมก็ค่อยๆครับผมมันอย่าอย่าเพิ่งลดพวกห้ามครับ ต้องค่อยๆใช้เวลาครับ พยายามดื่มน้ำเยอะๆนะครับ
ค่ะ เริ่มขึ้น รู้ว่าตัวอุ่น
อันนี้ก็คงมันร้อนหน่อย
แต่มันมันก็อุ่นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะคุณหมอ แต่ช่วงวันสองวันเนี้ยดื่มน้ำน้อย ปวดเข่าแล้วก็ปวดเส้นเส้นด้านด้านหลังอ่ะ
หลังเข่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะปวดน่องปวดน่องแล้วก็ปวด ตรงต้นขา ดีขึ้นค่ะ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
เอ่อถ้าร้อยตอนนี้เหลือความความปวดเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือดีขึ้นมากเลยตอนแรกที่มาใช้
อ๋อ
ใช้ไม้ค้ำยันมา ตึงนอนไม่ได้กลางคืนนอนแบบ ปวดแล้วมันแบบมัน มันคล้ายๆปวดเหมือนแบบเป็นตะคริว อย่างนั้นนะคะ พอมารักษา รอบนี้รอบที่สามรอบที่สองก็ดีขึ้น ความปวดลดลงไปเลยเดินเข้าห้องน้ำได้
ตรงนี้
ไม่เจ็บค่ะ แรกกลัวคิดว่าเจ็บ มดกัดเจ็บกว่า
ค่ะ
เคยจะไปหาหมอ ที่โรงพยาบาล ไป นวด นวดมันก็ มันหายแต่มันหายแป๊บเดียวแล้วมันก็กลับมาแบบเป็นอีก
ค่ะ
แต่อันเนี้ยดีดีขึ้นดีขึ้น ดีขึ้นแบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยจากมาแบบ ปวดปวดร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย จากที่ว่ายกเข่าอย่างนี้ไม่ได้ เมื่อก่อนยกไม่ได้ค่ะ นี่ยกได้
ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนยกยกได้อย่างนี้ แล้วก็ต้องคอยแบบประคองเข่า
ค่ะ
อันนี้คือแบบไม่ต้องประคอง คือแบบดีขึ้นมากเลย เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ดีขึ้นมากเลย ก็ถ้าปวดเข่า ปวดด้านหลัง ปวดแบบเป็นแบบตะคริวอะไรเงี้ยค่ะ ลองมาฝังเข็มดู ที่นี่ค่ะ เอกนัทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ Ekanat Clinic
ค่ะ
ขอบคุณ
รักษาดีมาก ดูแลดี
ขอบคุณค่ะ